สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกชาวหุ้นไทยทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็ยินดีและก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ทุกท่านแวะเข้ามาชมช่อง Vip tammada นะครับ วันนี้ Vip tammada ก็จะมาพาท่านไป ลุ้นลมลงทุน หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าวันที่ ยี่สิบแปด นะ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะครับ อ่าก็ ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมแล้วก็กดถูกใจตลอดมานะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ กดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าอ่าหุ้นไทยเที่ยง หุ้นไทยบ่าย หุ้นไทยเย็นก็จะตามมานะครับ เวลาอัพคลิปลงแต่ละคลิปมันก็จะตรงดิ่งมาหาแต่ละท่านแต่ละท่านเลยนะครับ มาที่ช่อง YouTube ของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้กดติดตามไม่ได้พิมพ์กดถูกใจมันก็จะหายากมันไม่มาเลยล่ะอ่าไม่ไม่มาหาเลยอ่าประมาณนั้นอ่า ถ้ากดแล้วมันก็จะมาตรงดิ่งมาเลยนะครับ เวลาอัพคลิปใหม่ๆนะครับ เราก็มาว่าหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าวันจันทร์นะ เด่นบนนะครับ เด่นบน หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ อ่าเน้นที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่ตรงนี้นะสำหรับเด่นบนล่างนะ แปดเก้าศูนย์นะครับ เด่นที่สุดเก้ากับศูนย์แล้วก็เก้านะครับ มันมาชนบนด้วยอ่าเน้นบนก็แล้วกันนะครับเน้นบนกันล่างนะ อ่าเก้าศูนย์เด่นที่สุดนะตัวกันคือแปดนะครับอ่าตัวกันคือแปดพิจารณาก่อนนำไปลงทุนนะครับ อ่าสำหรับท่านที่ชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับก็ลุ้นลมไปก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะ อ่า คราวนี้เราก็มาว่าคู่เจาะนะครับ คู่เจาะมีอะไรบ้างเอ่ยอ่า แปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวนะครับ แปด เก้า ศูนย์ แปดกันนะครับแปดกันนะ อืมแปดกัน เก้า เก้าเด่นนะครับเด่นสุดนะเน้นนะศูนย์รองนะครับอ่า ก็จะเป็น เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ลองเก้าสองนะครับ อ่า ศูนย์สามนะครับศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ลองศูนย์สองนะครับอันนี้เก้านะ อ่าสำหรับตัวกันก็คือแปดนะครับพิจารณาก่อนนะ แปด แปด แปดวินกับอืม สามสี่ห้าหกเจ็ดสองนะครับอ่าใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ อืม หนึ่งสองสามสี่ ห้าสิบเอ็ดสิบสองสิบแปด อืม อืมชุดเน้นนะครับชุดเน้นนะ ชุดเน้นนะครับ เก้าเด่นสุดนะครับศูนย์รองนะ ก็เก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าเก้าหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า อืมศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับตัวกันคือแปดนะวินกับนี้ค่ะแล้วกัน ชุดเน้นเหรอคะนี่ชุดเน้น ห้ากับสามเป็นหนึ่ง หนึ่ง รู้สึกว่ามันจะมาทางสูงนะคู่เจาะเนาะ ห้าสี่ ก็ประมาณชุดเน้นนะครับ เอาเก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าสี่แล้วกันนะ อืม ศูนย์ห้าศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่นะครับสำหรับกันก็คือแปดนะครับแปดนะครับจัดไปนะ จัดไปนะครับ อ่า ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่แวะเข้ามาชมหุ้นไทยเช้านะเราก็จะพบกันอีกทีหุ้นไทยบ่ายนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะวันที่ยี่สิบแปดสำหรับเด่นบนใครชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะ อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีเป่าตุงเป่าตุงสำหรับเช้าวันนี้เฮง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 สวัสดีครับ